อยู่กับเว็บ Master Not ครับ กับ Nintendo Switch Zelda แล้วตอนนี้ก็อยู่กันที่ปราสาทไฮรูนะ คลิปนี้จะมาเก็บ Hylian Shield ไปกันเลย เฮ้ย อะไร โอ้ เหมือนจอมมารการนอนจะรู้ตัวแล้วนะ ว่าผู้กล้ากำลังเข้ามาจัดการ แต่จริงไม่ใช่หรอก แค่มาแวะเก็บโล่เฉย มีแสงอยู่นั้นด้วย อ้าว Hyrule Castle มาทางนี้เลย แล้วก็อ้อมไปทางนั้น เดี๋ยวจะพาไปทางลัดแบบรวดเร็วเลยครับ วิธีการเก็บโล่ สามารถเก็บได้ตั้งแต่ ต้นเกมเลยนะ พอลงเกาะลอยฟ้ามาก็มุ่งตรงมาที่นี่ได้เลย มาดูกันชัดๆ ทางเข้าอยู่ตรงนี้แหละ ไปกันต่อ ตรงนี้ ระเบิดเปิดทางไว้ มีถังลังของ เก็บไปก่อน อันนี้ ของดีไดมอนด์ ขายได้ราคา ถ้าจะไม่ผิด500 รูปี โซนต่อไป ขึ้นรางเลื่อนมา แล้วก็ใช้พลัง ล็อกไป แล้วก็ นี่แหละเคาะไปข้างหน้า เคาะไป สำหรับวิธีการมาเอาโล่นี่ก็ไปดูจากช่องฝรั่งมานะครับ Gamer Dash Suck 13 ไปต่อ เคาะไปหุย ขวานแตกเลย เอาอะไรจิ้มก็ได้นะ นี่เอาหอกจิ้มเลย ไปได้เหมือนกัน ไป โอเค ไปกันต่อ สำหรับโล่ Hylian Shield นี่ก็ถือว่าเป็นโล่ประจำตัวของลิงก์ในหลายๆภาคนะครับ ก็ถือเป็นโล่ที่แข็งแกร่งอันดับต้นๆในเกมเลยนะ สำหรับในภาค Breath of Wild เนี่ย เท่าที่หาข้อมูลมาก็ยังไม่รู้เลยครับว่าจะสามารถทำลายโล่นี้ได้ไง มันแข็งแกร่งมากอะ มีลังของ เก็บมาก่อน ตรงนี้ระเบิดเปิดทาง ไปกันต่อ สำหรับตรงนี้นะ เลี้ยวซ้าย ก็เลี้ยวซ้ายอีกที ตรงนี้เลี้ยวขวา แล้วก็ตรงยาวเลยไม่ต้องสนใจ แล้วตรงนี้ ระเบิดกำแพง เข้าไป ตรงนี้ ส่องเล็งยิงลูกตาปีศาจตรงนี้นะ แล้วประตูก็จะเปิดออก มอนไม่ต้องไปสนใจ เสียเวลา ตรงนี้มีหีบ อันนี้ขายได้ราคาเหมือนกัน ตรงนี้แหละ ห้องบอสเนี่ย ตรงนี้เลย นี่ดูแผนที่ชัดๆ ได้เวลาออกแรงแล้วสินะ ตามันใหญ่ก็โอ้ เล็งยิงลูกตาไปก่อน โอ้ไม่ง่าย นี่เรียบร้อย มันสุดแล้วก็เข้าไปซ้ำ จัดหนักอย่างรุนแรง โอ้โหวืด นี่เลย โอ้โห แรงเหมือนกัน ทีเดียวเกือบตายเนี่ย ประมาทไม่ได้ ชาร์จหมุนไป ท่านเออร์โบซ่าโอ้โห เรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย อ๋อจัดการได้ พลังของเออร์โบซ่านี่แรงใช้ได้เลย อ่ะ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเก็บของที่ตกอยู่ก่อน ในปราสาทนี่ของดีทั้งนั้นนะครับ ของเต็ม ไปไล่เก็บของพวกนี้ก่อน เอาไปขาย หอกากาก็ทิ้งไป นี่หอกของมอน ไม่อยากใช้ นี่เลยดาบสายฟ้า นี่ก็ดาบเจ๋ง แล้วก็ไฮไลท์ นี่เลย Hylian Shield ที่ต้องการ เอาของเต็มอีก อ่ะ โล่ซ้ำก็ทิ้งไปแล้วกัน Hylian Shield พลังป้องกัน 90 เลยนะ โล่แห่งตระกูลไฮรูเลียน นี่คือตำนานแห่งผู้กล้าที่จะได้ถือมัน มีพลังป้องกันที่สูงกว่าโล่ธรรมดาทั่วไป ได้มาแล้ว นี่เลย เดี๋ยวโชว์ให้เห็นชัดๆ ชูแวบ ส่วนความเจ๋งของโล่ก็เดี๋ยวไปตามดูต่อใน part 17 แล้วนะครับ ในช่อง MetalBridges นี่แหละ เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลย ส่วนตรงนี้ เมื่อได้โล่แล้ว จะลองไปลุยจอมมารกานอนต่อเลยไหมล่ะ ไม่น่าใช่เรื่อง เดี๋ยวโชว์ให้เห็นชัดๆตรงนี้นะตำแหน่งของโล่ อยู่ตรงนี้ของแผนที่ เมื่อมีธุระแล้ว เราก็เพ่นออกจากที่นี่กันดีกว่า เดี๋ยวไปเจอกันต่อในเนื้อเรื่องหลักครับ